ขึ้นมาฮอดเจนะเราขึ้นมา
เฮ้ยคือตะแกรงนี่ให้
แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าพี่น้องเนาะกำลัง
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบ
เตรียม แนวอยู่แนวกินสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู้คู่สู้คนสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
อาโก้ยหิวเด้ซีมนะพี่น้องสบายดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาววันลั่นทุ่งเด
มึงเลยชื่อ้
อเนาะ
ของเก่าในหมอแอมเป็นร้อยสิ
ป้าดโถเบิ่งแน่นะบ่าวนะเปียกเบิดกระโต
เราขายไปเลย
มันว่าร้อยร้อยเจ็ดสิบแล้วเขาว่า
คอยกระเปียกคือกัน
ห้าเวียดนะ ร้อยห้าเออร้อยเจ็ดสิบมันว่ะ
มื้อนี้เสนอเมนูอะไรสู่แขกกิน
อืมปิ้งปิ้งลิ้นพักไอ้เนี่ย
เออร้อยห้าสิบกรัม มักหุ่ง
ตำมักหุ่ง
ปิ้งหัวเจอ
โอ้ยพอดีเลย หัวใจเฮากำลังพกช้ำเลย
นี่
<laughs> วาลิน
เบิดตั้งสี่ห้องบ่ เบิดสี่ห้องหรือสองห้อง
เบิร์ดเลย วาลิน <laughs>
หาน้ำใบบัวบกมาให้วันนะครับ
ตอนนี้ซ้ำในเหรอ
แค่ซ้ำไหน
อีแม่กำลังซอยอยู่พี่น้องอาหารการกินมื้อนี้ก็สิเป็น ปิ้งหัวใจ แล้วก็ลิ้นหมูบ่โอ้ย
ใช่
แมงสองวัน
ใส่
มันมันตอม อันนี้ปิ้งหัวใจเนาะแล้วก็มีปิ้งลิ้นหมู
ตำมะฮุ่ง
เดี๋ยวกบกับตัวสิปุ่น
มันก็หลายหันได้สิป่นบ่เนี่ย
กบยังบักหลายนึง แล้วก็ตับมักหุ่งพี่น้อง
ป่นก็ขึ้นมาป่นอ่ะบอกหอมเก็บมาเช้าเลยนะ
อาหารเที่ยงมื้อนี้ บ่ได้เบิดแต่ซ้ำนี่เด้
เบิดแล้วมีอยู่ในนี้คันเบิดเลยลงเก็บเอาไหม
อยู่เตาไฟพี่ก็ยังมีพี่
ขึ้นมาป่นขึ้นมาป่น
เจเราขึ้นมาตั้งแต่
จะได้เพื่อเศรษฐกิจ
แต่ดนน่ะ แต่ว่ามันเฮ็ดคนเดียวมัน อันนั้นเนาะนี่ ปิ้งไปนำซอยไปนำ
กินไปนำ
เอายังเอ้ย
มันป่นยังไงปะกบ ป่นป่น ป่นของน้อยก็เป็น น้อยกินปะ กดไปนำไปที่
เกี่ยวเขาหน้านะสาวนี่กับแค่แม่นเรียนเรียนกันก็คือประมาณมื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อที่หกเนาะ
แม่
บปด
อาหารการกินก็ว่าเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่พี่น้องก็จักสิพากินหยังเนาะเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่ก็กินเบิดแล้ว
ต้มกบ
มูดมันสด
มันอุ่นสด
ต้มเป็ดต้มไก่ต้มกบเมื่อวานนี่ก็ป่นกบ สารพัดแนวสิเฮ็ดตำบักหุ่ง แซ่บส่ำนี้แหล้วเนาะอาหารการกินบ้านเรา
ไปให้อีเฒ่ามาต่ำกินแซ่บ
แม่นบ่
เท้า
มาเถอะ
กินน้อยมันสิกะบ่แม่นติ
กินอะไรต่ำบอกกินอะไรต่ำปะพงบ้าง
จะเข้าไปใส่
ผู้สามแม่ครัวป้าเป็นแต่ใส่เดียวกันเลย อีแม่กับป้ารวยนี่อยู่ใกล้กันนี่ หุ่นนี่ก๊อบกันเป๊ะ <laughs> ฮักวินหนามานี่ก็บ่แม่นแต่คนก็มักลงอีแม่กับป้ารวยหลายอยู่เด้
คือเขาบ่เคยเห็นนะเขาคือได้
มีแต่รวย
เห็นอีแม่น่ะ
เริ่มกอบกันเบิดแล้วอีบุญไปนั่งอยู่ห่า
ไปทางใดก็รวย
แม่นว่าสะบุญ
เขาจะมาสี่คนโลก
<laughs> เริ่มก๊อบกันเบิดแล้วของอยู่ดีกินดีเนาะโตกลมแล้ว บีออกบีออก แต่คนส่วนหลายเห็นอีแม่เขามีแต่ทักว่าเป็นปลารวย
บอกเขาผมบ่เคยเห็นนะคะว่าคือกัน
พี่น้องเอ้ย
เออ
รุ่นเขาว่ารุ่นรุ่นรุ่นเขาว่า
เออ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ในเหตุการณ์เจซีถอดส่งนะ เอฟ ซี บอกว่า ให้ไปอันสูตรควันเห็ด
ไม่เป็นไรหรอก
หยังก็เด้อ
เรื่องของธรรมชาติ
เฮาเฮ้ย เฮากับเบากีเลยกันนะ
ธรรมชาติ
สะเดาะเคาะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าผู้ใดเห็นอยู่ในผู้ใดอยู่ในเหตุการณ์เจซีถอดส่ง
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ็ดแต่ขาเราแหละเสือเราก็ยาว
นั้น แต่ตอดอัน
มันไม่เห็นอะไรเลยทุกคน
เกือบ
แกน้ำเข้าไปในผู้
อย่าเว้า
เออ
เอาเออเพิ่นบ่ทันลง
ใครยุ่นบ่เข้ามาคลอยเรา
แล้วจนแกะส่งให้เอื้อย
มันอยู่ในคาสงมันบอก
สี่หาผัดตอดอยู่ค้าต้นได้บนตามบีแข้ง
บีจกหาแล้วก็บ่เห็นบีบหาแล้วก็บ่เห็น มันโสดน้อย เวลามันนำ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 เขาตีหัวแกะแกะละ
ทำอีทในอีแม่บอกว่า
บ่ คันเพิ่งนี้ว่ามันตอดได้เทีเดียวเนาะไล่มันคา
อันนี้มันตอดนำๆนะบ่
มันนำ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 เขาไหว <laughs> ลงแก่บ่เมื่อติ
มันตอดทำอีทในอีแม่บอกว่าแกะออกส่งนะบ่และเราว่าเราหลักอาย แบบมาสามสี่บาทเข้าไปแล้วก็ถอดส่งน้ำกับบ่ทัน
แกพูด แกพูดผ่านก็บ่อาย
ใครยุ่นบ่เข้าหลายโตเนาะ
อืม
มันเข้าจักสี่ห้าโตเนาะห้อยตอดนำๆนำๆอยู่ห้อยนอนบ่ได้
เป็นแต่แสบแค่นั้นแน่มัน
คัน
ปะโถ
ชีมันเนี่ยเนาะหิวข้าว
ชิมดูเนาะ
เอาซิม
เอาซิมซิม
หิวแล้วตอนนี้เที่ยงแล้ว
ตาลายกันเบิดแล้วบ่ไปกัน
สิแล้วเลยแหละเนาะ
มันห่อนเนาะ อ่าผู้เลือจะต่ำก็มาต่ ตำแซ่บนะ ไปกินนะ
บุกี้ได้ค่ะ
เราอยู่ผู้
ก็บุกี้ตำ
เดี๋ยวคุณหน้ามา
ตามรถไปสิตามกันได้
เออนั่นแหละมามาเครื่อง
เบากี้มาเด้อตามมาฮวง
เขาเล่าแล้วเป็นมือปลุก
แต่ว่าแซ่บแท้แน่นอน ฮะ
ตำโลดสิต่ำโลด
แม่นบ่
เอิ้นเจเถามาต่ำ
เวลาสิตามเราบ่ยากดอก
เจ๊เจี๊ยบไปใช่แหละ เจียมล่าเอิ้นเจเถามาต่ำแล้ววางมันสิต่ำแล้วก็
ขอเอิ้นแม่เจี๊ยบเด้อ
เจ๊เจี๊ยบเอ้ย
ให้สิมาโซฝีมือ
เจ๊เจี๊ยบอยู่ไหน
เย็บดวงน้ำผ้า
อันนี้ดีก็ต่ำมาให้ เออแล้วนะฮัม
อันนี้เขียบหมู
จักเราเป็นอะไรคือเป็น
มันอยู่ในเฮือนบ่
ได้เมื่อนพุ่น ตามมาหงแน่ มีผมมีแพรอีบ่
ได้เพื่อน
เซฟประจำครัวด้วยนี่ตำมังหุงนี่คือสุดยอด แต่ว่าเฮ็ดกินอย่างอื่นเราก็เฮ็ดเสียบอยู่พี่น้องเนาะ
หมายถึงไผ
หมายถึงเจ้า
แต่ว่าการเฮ็ดกับข้าวนี่พี่น้องจ๋ามันก็สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ คนหนึ่งก็สิอีกไปทางด้านหนึ่งคนหนึ่งสิไปอีกทางด้านหนึ่งคือบ่าวหมีสิมาทางด้านการตำแล้วก็การผัด
แม่นอันนี้แซ่บแฮง
ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเป็นลาบก้อยก็บ่มีบ่ถนัดเด้ต้องเป็นอีกทีมหนึ่ง คือเป็นถ้าแกงหน่อไม้ก็จะเป็นยายรุ่น
<laughs>
เพราะว่าแต่ละ คนน่ะแบบ การทำจะไม่เหมือนกันถนัดไปคนละทาง
สูตรไผสูตรมันเนาะ
แล้วก็สูตรก็คนละสูตรเนาะ แต่ละคนการทำกับข้าวกับบ่คือกันพี่น้อง การทำอาหารไม่ไม่มีคำว่าสูตรตายตัว แล้วแต่คนที่ใส่มักใส่ ปรับปรุงเนาะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่อันนู้นมากไม่ใส่อันนี้บ้าง สูตรไผสูตรมัน สไตล์ใครสไตล์มัน มาอะไรแสง มาส่ง
เหรอเป็นเคอรี่มาส่งเหรอ เอาผู้ใดสั่ง
แต่เอามาละ
ป๊าดโถ
เออ อันนี้ยังเย็นอยู่นะจ๊ะ
อุ๊ยน่าอำมาลาเราสั่งสปอนเซอร์แก๊สหนึ่งแล้วเราเซ็นหรือเราใจสูง
บ่อยล่าใส่หยังเนาะมาเนี่ย
เราเซ็นบ่
เช่นค่ะ
เซ็น โอ้ยเราใจใหญ่ใจสปอร์ตคอยบอกแล้วว่า
ใจสปอร์ตมากเลยค่ะยังไม่จ่ายเลยค่ะ
เพื่อหมู่นะเรา เรา
สปอร์ตจริงๆ
ใจสปอร์ตแต่ว่าเส้นไว้
หักแพงเสมอนี่ <laughs>
เช็งไว้กองนะคะ
โอเคหนึ่งแก๊สจ้า
ขายเขาจังจ้า
กลับแล้วค่ะ
thank you พูนแท้เราอยู่ผู้เอิ้นบอกเราโลด
เอ้ย มาเอาเด้อ
ปิ้งย่างพี่น้องมึงเนี่ย อันนี้จะเป็นเครื่องในหมูเนาะมีลีนแล้วก็มีหัวใจแล้วก็ มีเนื้อวัวผมกำลังย่างเป็นถาด
ยังหลายกำลังสิสุกนำ
เมนู
อ่า
ปิ้งย่าง
กับส้มตำ อาหารเที่ยงมื้อ
กับส้มตำ
เป็นมากคือเย็นครับว่า
ว้าว
ตำมะฮุ่ง
มาเรียนเรียนก็
อันนี้อุ่นแล้วเนี่ย
อุ่นเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ปิ้งปลาแล้วก็แคบหมู ข้าวปุ้นอันนั้นบ่มีบ่
ผมมีมีแต่กระปุกทอง
เนาะ
เลยเอา
มันต้องเป็นข้าวอุ้ย มันต้องมีข้าวปุ้น
หาเปิดกับเปื่อย
เสียงตำบักเผ็ด ต้องเอาไปตากแดดไว้ตอนมันแห้งนี่มักพริกนะ
มันจะกรอบ
ทำครับ
แล้วมันสิกรอบ
โทรบอกง่ายมันกินข้าวด้วยครับมาแล้วไปอยู่ด้วยนะโทรบอกไอ้มอน
ทำโทนตามมอเตอร์ไซค์ไว้
มาเทิงเห็นบักนึงอีโคก
ไปแหละไปใส่
มันไปย่างงัวมัน
เห็นแล้ว
มันเลี้ยงงัว
เข้าบ้านเหรอ เลี้ยงงัวแล้วเฮ้ยเนาะยิงนกหมอหนึ่งหมอพรไซน่ะที่หมอสินอนอยู่เที่ยง
พอแหละกับไปคุณนะลูก
เราโดดล่ม
เออมาเขียนอะไรสิเห็นห่อข้าวมันบาดเมื่อคืนทำบริเบิ่งค่ะ
เก็บยาก ไม่ใช่ดังเอาพระมันนอนในตรงเตียงเลยเอาหน้าเตาใช่มันอะไรเองมัน
ไปฉีดยาก็พอแล้ว
อืมแต่ว่าไปฉีดยาแล้ว
ทีค่อยๆหนึ่งโมง ทีค่อยๆหนึ่งลายแพ้กันนะ
มันถลอกไปเลยเนาะ
มันหินแห้งเนาะโทรบอกง่ายว่าว่า
แซ่บแล้ว
แซ่บแน่นอน วันนี้กินง่ายๆซะปิ้งย่างตำบักหุ่งแค่นี้บ่ได้มีต้มมีแกง
กินต้มกินแกงซุมื้อแล้ว
มันแบบ จักสิกินอิหยังเนี่ยพี่น้องแบบแนวอื่นสิซื้อกะคันคือซื้อหมูมาเขาเจ้าก็บ่กิน
กินอยู่ก็ต้องเปลี่ยนเด้เปลี่ยนซุมื้อ
เนาะ อืมเขาสิมาเฮ็ดอะไรลาบบ่
กินแต่แนวเก่าๆก็อันนั้น
ลาบไปกินแล้วเทื่อเดียว
ต้มไก่แกงเป็ดคือพอปะนั่น
มันแบบถ้าเป็ดแล้วเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยากแล้ว มันกินบ่อย
อยากอยาก
พิษประดงประเด้าอีก
เพราะฉะนั้นก็กินแค่นี้ล่ะปลาแดกอันนั้นปลาแดกอันตัวนั้นเด้ออันนี้ยาวมันเค็ม
เจซี่ละมัก
อัน
เล่ปุ่น
ละมักตัวนั้น
มันคือกันบ่
เจซี่ฮะ
เออเอาเป็นนัวมา
ที่ขาดบ่ได้กินทุกมื้อนี่ก็คือตำบักหุ่งนะพี่น้องกินได้ซุมื้อเนาะ
แมนขณะเขาเจ้าไปงานเมื่อวานนี้ซื้อตำหุ่งมาห่อมาเฮือน
นั่น
เป็นตะกินอยู่โตมาฮอดเฮือนน่ะยังแซ่บอยู่บ่
ชื่อตำบักหุ่ง
แซ่บ
จงไว้แซงแล้วก็ถือมันกินเลย
ห่อตำบักหุ่งมาแต่ชานุมานทุกคนคิดเบิ่งมากินอยู่เฮือน
แต่
แต่ฝั่งไทย
คันสิว่าเราแต่มุงแล้วมันขาดบ่ได้เนาะ
ไปอยู่ไสก็ยังหนีบ่พ้นตำบักหุ่ง
อืม
สิแซ่บตะยังตำปลาแดกคนแซ่บใส่ปลาแดกหน้านี่ปลาละเม็น
เขาบ่ใส่ปรุงใส่ปิ่งในปลาแดกปลาป่าเขานี่แหละ
ตำกินเอง
ตำกินเองนะแซ่บสุดมักแบบใดก็
เขาใส่
อืมเขาบ่
จัดไป
แม่น
ได้เอาปลาแดกปรุงด้วยเฮา
บ่มีผู้หนึ่งที่มักเฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง
เฮาคือกัน
ไปอยู่กรุงเทพสิบสามปีก็เฮ็ดกับข้าวกินเองบ่ได้ซื้อดอกซื้อแบบซื้ออาหารมาให้กิน
มันกินบ่แล้วเนาะ
หนึ่งการที่เฮาเฮ็ดกับข้าวกินเองน่ะมันแบบเฮามักรสชาติใดก็เฮ็ดแบบนั้น
เอากินเบิดมื้อได้
บางทีอะซื้อเขาเจ้ามาแล้วบ่ถูกปาก
แม่น
มันกินคนละแบบเนาะเฮ็ดกินเองดีสุด มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น มักเปรี้ยวก็เฮ็ดเปรี้ยว
มักหวานก็ใส่ลงไปเนาะก็คือเราเฮ็ดให้มันสมใจโลดนะเวลาเจ้าของเฮ็ดกินเอง
แซ่บได้เฮ็ดกินเอง
เอากินได้เบิดมื้อของข่อยเจ้าของ
อืม <laughs> ป้ากินได้เบิดมื้อ แล้วตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้น
ข่อยก็อ้วนสิข่อยน่ะจนนุ่งสิบ่ได้
บ่อ้วนแล้วได้กินเนื้อเบิดเทื่อละสิบโลพี่น้อง
ไปชบบ่กินกันนะว่าจะไปใช้บาตรมันนุ่งบ่ได้
แม่นสิได้กินตำบักหุ่งซื่อ
นุ่งบ่ได้สิแต่ละพื้นน่ะจนหัดจนติ๊ก
อันตัวได้เคยนุ่งนะ
กางเกงนี่นะ
ขนาดว่าแต่ละคนน่ะกินแล้วแล้วเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้พี่น้องบ่ได้นั่งอยู่นอนอยู่เขาก็ยังตุ้ยเนาะ
ย่อมได้เลย
ๆอืม
แท้นำไปเบิดมื้อเบิดแบบว่าบ่ได้เซานะ
เอาเจาะมาดูยายรวย
อืม
ค่ำจึงเห็นบ่อนนอน
หลายคนบอกว่าถ้าไม่อยากอ้วนก็กิน
กินบุหรี่เบิดเมื่อย
กินเจสิ
เนาะ
อ้วนคือเก่า เห็นบ่พี่น้องงัวควายเดี๋ยวมันกินหญ้ามันยังอ้วน มันบ่เห็นได้กินเนื้อมันบ่เกี่ยวดอก ใส่อหย่างแน่ล่ะ
ไปรถไปมา
ใส่แล้ว
น้ำตาลมาใส่แล้ว
มาดูเครื่อง อันนี้แค่ตำเครื่องนะจ๊ะ
อุ๊ยตาแซ่บ
ตามใช่แล้ว
รสชาติที่กินจะออกรสชาติออกเปรี้ยวหวาน
ยกนิ้วให้เลยแหละรสชาติตำเลยนะเนาะกับน้ำข้าวปุ้นโอ๊ยเฮ็ด
เนาะ
เฮ็ดแซ่บเกือบสิทุกอย่างน่ะ
เอาน้ำตาลมาอย่าย่องกินต้องคอยหลาย
ก็คือ
ใช่เลยได้บอก
ก็คือเรามักแล้วเราเฮ็ดรสมักกินรสชาตินี่นะแม่
หนึ่งต่ำนะบ่มีออกรสชาติเอาเปรี้ยวหวาน
สว่ามันใส่ก้อนเลยได้บรอบ
ใส่มันก็บ่
เราซีมเบิ่งแล้ว
มันต้องอันนั้น
แต่แซ่บมาก
อืม อันนี้มาหุงเฮิมแล้ว
น้ำห้ายาย ถ้ากระติกไปพอเตียงพอนี่ยังว่ามีตู้น้ำ
สิมอเตอร์ไซค์เข้ามาอยู่บ่
ถอกออกเด้อตัวเก่านะ
เดี๋ยวตามมา
บ่ห้ามไปนำบ่
น้าบ่าวโทรแล้ว
โธ่
โทรไปเลย
พ่อแม่เขาบ่อยู่แม่เขาบ่อยู่พ่อเขาอยู่
เดี๋ยวเขามา
พ่อเขามามัดข้าวซอยแต่มื้อนี้เขา
ซิมอนไปเลี้ยงงัว
อุ้ยพี่น้องตำมะฮุ่งกินกับปิ้งย่างทอดประเภทนี้เข้ากันเนาะ
ว้า เป็นตาแซ่บ
แล้วก็กินกับแคบหมูจังซี้
หอมมักนาวห่วยๆ อืม
แซ่บแน่นอน
บ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
อืม จานง่ายเฮาได้ซะ
คือว่า ยายรุ่น
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า
คืออ่างน้ำงัวเจ้ามีบ่ตัวน้อยนะ
อืมใช่ไง
เออไปตั้งไว้ห้องเขาจะแก้น้ำลงไปเทไว้ แก้ใส่ทะเล
อยู่ในบันผูกงัวเห็นไหม
เป็นตาแซ่บแฮง
ไปจ้างไปทุ่ง
มันจะง่ายให้ตัวที่
เบิ่งแน่พี่น้อง
โอ
กิน
อืม
้
ตำมะฮุ่งนะจ๊ะ
แต่ตัวมันจะโดด
แก้ให้ให้
อืม
นี่
ทางลงไปใช่ จะคุย
พร้อมเสิร์ฟ
อืม
ไปหาจาน
หาจานมาตัก
ไว้แน่ยังไงกับบ่ยังแสบอยู่
โอ้ย
นี่
หากระโต
แค่หน้าตากินขาดแล้วท่านผู้ชม
แม่นโอ้ยกินนี่ก็มาแล้ว
อือหือ
ว้า
มันต้องมีอัน ข้าวปุ้นยุบ จังแซ่บเนาะ
บ่นได้บ่มมาลดตลาดมากับบ่มี
กินกับแคบหมูเนี่ย จะเอาผ้าขาวเศษสามผ้า อัน ทีมเจซีอามาลาก็อยู่พุ่นแน่แล้วก็กินอยู่นี่แน่ก็จะไปกินอยู่พุ่นแน่
จะอะไรที่ตะกี้บอกอะไร
อยู่ใน ก็สิ เก็บออกมา
เนี่ย
ว้า
อืม
เอาจานน้อยนะมา
หอมหมักนาวหมักเล่น
ในในในขางมือตามมานี่จานนอกตรงนี้
จังมันมาแต่ใส่ใส่จานนั้นก็ได้
ใส่ปี
ว้า
ย่อลบหลุมก่อน
ปิ้งยังบ่ทันได้สุกอยู่เด้
โอ้
ตักอีกจานหนึ่ง
จานสุดท้ายนะคะ
แซ่บแน่นอนพี่น้องอาหารบ้านเฮา หลายคนสิว่า เกี่ยวข้าวมาเหนื่อยๆทำไมต้องมากินส้มตำ จะมีแรงเกี่ยวไหมนี่แหละ
โอ้ยอาหารโปรด
แรงเกี่ยวข้าว อยู่ตรงนี้แหละ สิไปกินอาหารที่แบบ
ใส่ปิ้งหลายนี่ลกขาง
อันนั้น บ่อยู่ท้อง
มาหยิบรถ
อย่าปิ่นมา
โอ้ยบ่ได้มีในบัก
มันบริเกฮะ
มีทงนั้น
มี
เออ
มีช่องทง
มีอีกธงหนึ่งอยู่ในตู้เย็น
คอยเห็น ในธงนะเอามาโรยใส่
มันมีธงมักนาว
เออมันมีธงบักนาว
อยู่ในตู้เย็นคือหรอ
ยายบุญ ไปเอาเม็ดกระถินแม่คอยเห็นอยู่ในธงนั่น
มาสิเนี่ย บ้าลองส่งใหม่ไปค่ะ
ตรงเจใส่จานอันนั้น
เราจะใช้ในขางปีกนี่
คนละข้าง
เออนั่นแหละ
มันจังบลายจาน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า
นี่
ยังย่างอันนะอยู่
อาหารการกินเนาะ
ย่างกับเฮาบ่อยู่เฮือนกับย่างน้ำกินน้ำ
คนแต่เช้า
แล้วเรียบร้อยพี่น้องพอมาเสิร์ฟแล้วเนาะเดี๋ยวสิยกพาใหญ่ลงไปตารางก่อนเอามีดออกดีกว่า
อันนี้แค่กับข้าวเลยพี่น้องอาหารพวกของว่างก็มีอยู่ ผลไม้น้ำส้มน้ำหวาน
ไอติม
กินเสร็จก็มีไอติม
เสิร์ฟไปก้อนหมูแล้วไอติมนะเสิร์ฟก้อนเขา
เนาะ
พอบ่
ไป
เอาอันทุงอันนั้นคือบอกมาอัน แค่
ผ้าเข่าก็ใหญ่กว่าคนอีกเพราะสู้ๆเด้อ ไป พูดแหละ แนวกินพร้อมพี่น้องไปหากินข้าวก่อนบัดนี้เนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้อง
รอติดตามตอนต่อไปพี่น้องจ้าว่าสิให้แล้วมื้อนี้มันสิแล้วบ่แต่ว่าคนเข้ากะคนมาจากรถละสองรถสามรถละ
สองรถจ้าเนาะ
ยังอยู่บ่คนแล้วแล้ว
ยัง
ยังแล้ว
กินข้าวแล้วก็สิลงไปค้นข้าวอีกต่อจากรถแล้วก็สิเกี่ยวข้าวพี่น้องจ๋ายังบ่หลายแต่ว่ามาเครื่องทางอะล่ะเนาะ
ไปอีกสามรถ
กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนพุ่นละค่ำๆประมาณบ่ายสองโมงกว่า
สิได้ยาว
สิลงอีกที่แต่ดีแต่มื้อนี้นะอากาศดีลมเย็น เนาะ เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ทุ่งนา
ไปแล้วสบายดีเด้อเนาะมื้อนี้
สบายดีเด้อ
สี่แม่ครัว
อยากกินข้าวเลยนี่